สวัสดีครับ สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ อันนี้ ผมมารีวิว อี พี ที่ ศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง อ่า ให้ดูอีกครั้ง ให้ดูไปเรื่อยๆครับ ให้ดูไปเรื่อยๆ ระหว่าง วันนี้ผมมีเวลาว่างอยู่พอสมควร เพราะว่าก็เอ่อเป็นช่วงปลายปลายปีแล้ว ผมบังเอิญผมทำงานเกี่ยวกับ เอ่อ เคมีภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการเกษตรก็เลย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายๆครับ ก็ ก็ ยอดขายของเราก็ ก็เป็นไปตามฤดูกาลครับผม อันนี้ผมก็เลยมีเวลามานั่ง มานั่งรีวิวพระให้ เพื่อนๆได้ชมกัน เอ่อ อันนี้ผมพยายามใช้กล้องกับผ่านหน้าจอกับ กับ เขาเรียกอะไรนะ กับ กับโปรแกรมพิเศษที่มีอยู่ในโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับ เอามา เอามาทำให้ดู มันจะมีซูมได้ขยายได้โปรแกรมนี้ แล้วก็ผมมาทำ ในเรื่องของการอัดเสียงซ้ำ เนื้อหาสาระที่มาขององค์พระ เอ่อ รุ่น รุ่นของสมเด็จบางขุนพรหม กุเก่าพิมพ์ใหญ่เนี่ยบอกไปเกือบทุกคลิปครับ ต่อมาอันนี้ผมจะมาพูดถึงพุทธคุณพูดตามอาจารย์หลายท่านที่พูดถึงกันว่า สักครั้งหนึ่งของชีวิตคนเราก็ขอให้ได้มีพระที่แท้ทันแล้วก็ เป็นพระที่สมเด็จพระอาจารย์โตปลุกเสก อันนี้เราก็จะมีความภาคภูมิใจ ในกับเป็นมงคลกับชีวิตว่าวันหนึ่งเราก็ได้ได้ได้คล้องพระสมเด็จ อ่าสมเด็จที่มีที่มีความงดงามที่มีความ ที่มีความแท้อยู่ในตัวขององค์พระเอ่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อหามาจาก มามา มาจากเขาเรียกอะไรครับ มาจากเซียนใหญ่หรือมาจาก เอ่อถ้าเราซื้อจากคนรวยมันซื้อไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าของทุกอย่างที่อยู่ในมือคนรวยก็ จะมีมูลค่าไปหมดทุกอย่าง อันนี้เป็นบังเอิญเป็นพระมรดกตกทอดมาก็ น่าจะน่าจะอยู่ในครอบครัวผมราวๆสักสี่สิบปีได้แล้วก็อันนี้เป็นยุคของผมนี่เป็นน่าจะเป็นยุคที่สาม เอ่อที่ที่ที่ได้มีโอกาสครอบครองเอ่ออันนี้คง ถ้าถ้าเป็นไปได้คงจะไม่ไปไหนแล้วล่ะครับก็จะอยู่กับกับครอบครัวอยู่กับผมนี่แหละก็ก็จะเก็บไว้ให้ลูกลูกหลานหรือลูกชาย ทั้งสองทั้งทั้งสองคนของผม เผื่อมีคนไหนที่มีรับราชการหรือว่าคนไหนที่ อยากจะจะครอบครองพระองค์นี้ต่อจากพ่อก็ ก็จะมีความยินดีที่จะเอาให้ลูกไว้ใช้ไว้ดูแลครอบครัว ส่วนพระเนี่ยพอผมเสร็จบางคนผมดูด้านหลังนี่จะเป็นเรียบหมดครับไม่มี ไม่มีกาบหมากไม่มีอะไรเนื้อก็จะเป็นเนื้อขาวอมเหลืองปกติทั่วไปครับเซียนพระดูป้องเดียวรู้ อืมถ้าเราหัดดูเราก็กลับไปดูที่เรื่องมวลสารความถูกต้องของพิมพ์แล้วก็ตำหนิพระให้ชัดเจนก่อนแล้วก็กลับมา ดูพระที่อยู่ในมือเราว่าจริงๆแล้วของเรามี มีตรงกับของเขา สิบส่วนตรงสักเจ็ดส่วนก็จะโอเคอันนี้ผมให้ดูทั้งทางด้านด้านด้านหลังอันนี้ผมรีวิวใน แค่ไม้เก่าๆครับ ปลายคลิปแล้วยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ